เอาละไง ครูอ้วนแฉยับ โดนคู่รักดาราแย่งที่จอดรถแถมยังเชิดใส่ ครูอ้วนมณีนุชเปิดประสบการณ์หัวร้อนลืมไม่ลง ในรายการโต๊ะแชร์มหาชนทางช่อง 3 ทำเอาบรรดาพิธีกรและแขกรับเชิญในรายการอยากรู้กันใหญ่ หลังแฉแหลกพฤติกรรมคู่รักดาราดัง ทั้งแย่งที่จอดรถเชิดใส่ จนต้องตามไปลุยถึงซูเปอร์มาร์เก็ต โดยครูอ้วนเล่าว่าอยู่ในวงการมา 30 กว่าปี ไม่เคยมีเรื่องกับใคร อยู่กันแบบพี่น้องกับทุกคน เหตุการณ์เกิดสงกรานต์อ้วนไปทำหน้าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแต่งตัวสบายๆ ใส่ผ้าไทย หน้าสดมวยผม ขับรถยนต์ไปเอง แล้วหาที่จอดรถยากมาก แต่ก็เจอที่จอดรถที่หนึ่งข้างหน้า รถเขาจะออกเลยต้องเลื่อนไปข้างหน้า เพื่อให้เขาออกก่อน พอรถคันนั้นออกไป พอออกปุ๊บ เราก็ตั้งลำเตรียมที่จะถอยรถเข้า หันไปอีกที อ้าว มีรถมาจากไหนไม่รู้เข้ามาแย่งที่จอดรถ ตอนนั้นโกรธมาก จากนั้นมีผู้หญิงลงมาจากรถเราเลยเปิดกระจกให้เห็นแค่ตาแล้วส่งสายตาไป แต่หน้านั้นเป็นหน้าคนในวงการ นางก็ทำหน้าเชิดใส่ หันไปอีกทีมีผู้ชายลงจากรถตามมาก็หันมามองเรา อารมณ์แบบยายป้านี่ เราก็คิดในใจว่าไม่ได้คนในวงการจะทำแบบนี้ไม่ได้ ดังนั้นเราต้องออกจากตรงนั้นไป ไม่อย่างนั้นเราจะเผลอผลุสวาทออกไป เพราะตอนนั้นหัวร้อนไม่ไหวตามคู่รักดาราเข้าไปถึงในซูเปอร์มาร์เก็ต เราตามเขาเข้าไปเดินตามไปล็อกต่างๆ ไปเจอล็อกที่ 4 เราเข็นรถเข้าไป ยืนตรงตู้ขายปลาพร้อมส่งสายตาพิฆาตใส่ เขาไม่หันมามอง เราพยายามจ้องหน้าเขา แต่เขาก็ไม่มอง เราก็เอ๊ะ หรือว่าเขาจำหน้าเราไม่ได้ หรือเราอยู่ในวงการไม่เพียงพอให้เขาต้องจำ เราโกรธมากคิดในหัวว่าจะพูดอะไรดี สุดท้ายด้วยความโกรธครูอ้วนจึงพูดออกไปว่าปลาเก๋า3ขีด ซึ่งปลาเก๋าเป็นปลาที่แพงมาก3ขีด ตกประมาณ 2,000 กว่าบาท เกือบ 3,000 บาท ซึ่งสุดท้ายคู่รักดาราไม่ได้มองเราเลยเดินจากไปทิ้งเราไว้กับปลาเก๋า3ขีด เหตุการณ์ครั้งนั้นเหมือนการฝึกจิตทำให้รู้สึกว่าไม่น่าโกรธให้เสียเวลา ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ จะไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจิตที่ร้อนอย่างนั้น อย่างไรก็ตาม แม้เหตุการณ์จะแซ่บสุดๆ แต่ถึงอย่างนั้นครูอ้วนก็ไม่ยอมเอ่ยชื่อหรือตัวอักษรย่อของคู่รักดาราคู่นั้นเลย ด้วยเหตุที่ว่าตอนนี้ดาราหญิงคนนั้นน่ารักแล้ว